ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามแบบข้อตกลง พี เอ สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เก้า จุดเน้น ครั้งที่ สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ผลการพัฒนางานตามแบบข้อตกลง พี เอ หนึ่ง สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ของพันจ่าอากาศโทคงศักดิ์รีวงศ์ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน มีการปฏิบัติการสอน การสังเกตการสอน และสะท้อนผลร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการเรียนรู้ทางวิชาการ มีการนิเทศการสอน เพื่อเป็นพี่เลี้ยง การจัดกิจกรรมการเรียนให้กับครู และจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ และอบรมผู้เรียน สอง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการประชุมวางแผนกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และคณะครู เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตหนึ่ง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการที่จำเป็นของผู้เรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน และภายนอกสถานศึกษา มีการประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น จากการลงมือปฏิบัติ พร้อมศึกษา วิเคราะห์เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบมีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยการสร้างเครือข่ายสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารชี้แจง และรับข่าวสารสารสนเทศ เป็นอีกช่องทางในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน มีการสร้างโอกาส มอบความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหาร บริหารจัดการสถานศึกษา มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี และจัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และเผยแพร่ลงในสื่อสังคมออนไลน์ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรให้ความรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งในชุมชนและนอกชุมชน เพื่อให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และเพื่อสร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารและคุณครูได้เข้ารับอบรม และพัฒนาตนเองในทักษะที่มีความจำเป็นในยุคปัจจุบัน เช่น การใช้ภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษในการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา ผู้บริหารและคุณครูนำวิชาชีพที่ได้รับการอบรมพัฒนา มาขยายผลให้กับบุคลากรภายในสถานศึกษาส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาได้ดำเนินการดังนี้ ชื่อประเด็นท้าทาย การบริหารจัดการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง โดยใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี วิธีดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง สอง วางแผนกลยุทธ์ การบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่างที่เหมาะสม สาม ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง สี่ ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ ห้าสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ อยู่ในระดับ สาม ขึ้นไป เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ครูโรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง มีความสามารถพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีได้ และสามารถเผยแพร่ได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการประเมินทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงขึ้น สาม กลุ่มสาระวิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษผลงานและรางวัล โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ระดับเงินโรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้นำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำพูเขตหนึ่ง สู่การปฏิบัติ โดยดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เก้า จุดเน้น ดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง หูจากความทุกคน โครงการที่ หนึ่ง โครงการนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง หูจากความทุกคน โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้จัดทำแผนปฏิบัติการ และดำเนินการแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบโครงการ มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน โดยจัดกิจกรรมเด่นเน้นหูจากความทุกวัน นักเรียนไหว้ผู้ปกครองก่อนไป และกลับจากโรงเรียน เพื่อส่งเสริมความกตัญญูกตเวที กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมฝึกตนเองให้มีวินัย เพื่อส่งเสริมการรู้หน้าที่ และกิจกรรมอบรมหน้าเสาธง เพื่อส่งเสริมการมีมารยาทให้กับนักเรียน เป็นต้น นักเรียนทุกคนได้รับการประเมิน ผลการประเมินผู้เรียนอยู่ในระดับดี ร้อยละ เก้า สิบ โครงการที่สอง โครงการยิ้มง่าย กราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่อง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการ ครูประจำชั้น บูรณาการกิจกรรมยิ้มง่าย กราบไหว้สวย สู่การปฏิบัติในห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอ และมีการจัดกิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง และผู้เรียนได้รับการประเมินทุกคน ผลการประเมินอยู่ในระดับดีร้อยละเก้าสิบ จุดเน้นที่สอง นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเป็นทุกคน สาม อาร์ เอส แปด ซี โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง รวมประชุมครู เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ ถึงจุดเน้นที่สำคัญของการศึกษา โดยศึกษาสภาพปัญหา วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ในด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ แล้วกำหนดแนวทาง และจัดทำแผนปฏิบัติการ ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งครู ผู้รับผิดชอบในโครงการ ที่ส่งเสริมทางด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ตามโครงการที่พัฒนาทักษะ และส่งเสริมผู้เรียน อาทิ กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความ กิจกรรมนิทานเล่มเล็ก กิจกรรมคณิตคิดเร็ว แก้ปัญหาโจทย์ทางคณิตศาสตร์ และกิจกรรมหัตถคณิต กิจกรรมส่งเสริมด้านภาษาอังกฤษ เช่น ภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมตอบคำถามภาษาอังกฤษ Quick Question กิจกรรมทดสอบการแนะนำตัวของนักเรียน Introduce Myself เป็นต้น ซึ่งครูผู้สอนได้จัดทำสื่อและนวัตกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ มีการมอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบ ในการประเมินผลคัดกรองแต่ละรายวิชา ประเมินผลและรายงานผลการคัดกรองในระบบ อี เอ็ม ไอ เอส รายงานผลวิชาคณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ในห้องนิเทศออนไลน์ มีการจัดประเมินและสรุปการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง จัดการประชุม พี แอล ซี กำหนดแนวทางพัฒนาผู้เรียนทั้งสามกลุ่มสาระ ที่มีผลการประเมินต่ำกว่าเกณฑ์ โดยโรงเรียนมีวิธีปฏิบัติคือ มีโครงการปรับพื้นฐานผู้เรียน สอนซ่อมเสริม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ มีนวัตกรรมการอ่านเขียนได้ ห้า ขั้นตอน ส่งผลให้ผู้เรียนโรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง มีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละร้อย จุดเน้นที่สาม เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการสมวัยทั้งสี่ด้าน อย่างมีคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ได้จัดประสบการณ์แบบบูรณาการ โดยยึดหลักตามหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บริบทโดยทั่วไป มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก ภายในห้องเรียน มีมุมเรียนรู้ที่หลากหลาย มีแสงสว่างเพียงพอ บริเวณภายนอก ร่มรื่น เครื่องเล่นสนาม อยู่ในสภาพที่ดี ไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก และได้มีการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ซึ่งเป็นการเน้นให้เด็กได้ฝึกการคิด กล้าพูด กล้าแสดงออก โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในการทำกิจกรรม เน้นการจัดประสบการณ์แบบ Active Learning มีการนิเทศติดตามจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ภายในห้องเรียนจะส่งเสริมการอ่าน โดยให้นักเรียนได้อ่านหนังสือ โดยนำหนังสือกลับบ้านในเย็นวันศุกร์ และนำกลับมาในเช้าวันจันทร์ มีการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประเมินรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายภาคเด็กปฐมวัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน ผลการประเมินพัฒนาการโดยรวมทั้ง สี่ ด้าน เป็นดังนี้ พัฒนาการด้านร่างกาย ระดับคุณภาพอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสอง พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ระดับคุณภาพอยู่ที่ร้อยละร้อย พัฒนาการด้านสังคม ระดับคุณภาพอยู่ที่ร้อยละร้อย และพัฒนาการด้านสติปัญญา ระดับคุณภาพอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสอง จุดเน้นที่ สี่ การประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ ทั้งปัจจัยภายนอก และปัจจัยภายใน เพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของสถานศึกษา และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยจัดตั้งคณะกรรมการ รับผิดชอบการประกันคุณภาพภายใน และมีคณะทำงาน ทำหน้าที่ดำเนินการรวบรวมข้อมูล เพื่อประเมินคุณภาพภายใน สนับสนุน ส่งเสริม ให้คำแนะนำ เพื่อทำให้การดำเนินการประกันคุณภาพภายใน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ได้กำหนดมาตรฐาน เกณฑ์การประเมิน และตัวบ่งชี้ โดยอิงจากมาตรฐานคุณภาพของสมส และอัตลักษณ์ของโรงเรียน นำมากำหนดเป้าหมายคุณภาพของโรงเรียน ถ่ายทอดนโยบายให้ทุกฝ่าย เพื่อจัดทำแผน และวางแผนพัฒนาหน่วยงาน รวมทั้งแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนงานต่างๆ สำหรับใช้กำกับการดำเนินงานของโรงเรียน รวมถึงการพัฒนาระบบสารสนเทศของโรงเรียน และเตรียมความพร้อมของบุคลากรในการพัฒนาคุณภาพทุกด้าน ทำให้มีแนวทางการดำเนินการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ มีการควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ การประเมินคุณภาพครบถ้วน และได้นำผลลัพธ์จากการดำเนินงานตามเป้าหมายคุณภาพ มาเขียนรายงานการประเมิน เอส เอ อาร์ และได้นำผลการประเมินภายในมาเปรียบเทียบ เพื่อกำหนดแนวทาง วางแผนในการพัฒนาผู้เรียนให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นจุดเน้นที่ ห้า การประกันโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้มีการประชุมวางแผนบุคลากรในโรงเรียน เพื่อแต่งตั้งคณะทำงาน มอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบ จัดทำแผนการรับนักเรียน วางแผนการดำเนินงาน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำข้อมูลแผนชั้นเต็มรูปแบบ และแผนชั้นเรียนรายปีของสถานศึกษา และทางโรงเรียนได้มีการสำรวจความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคนอีกด้วย นักเรียนทุกคนได้รับสิทธิ์และโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน และนักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามความสามารถพิเศษ และความถนัดอย่างรอบด้าน โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้มีการส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียนที่มีหลากหลายด้านด้วยกัน เช่น การประกวดร้องเพลง การแข่งกีฬา เป็นต้น จุดเน้นที่ หก การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วย Active Learning โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผ่านการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ซึ่งได้กำหนดโครงการพัฒนาหลักสูตร และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning พร้อมทั้งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการปรับปรุง และกำหนดโครงสร้างสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ หนึ่ง รายวิชา ประวัติศาสตร์ พร้อมทั้งหลักสูตรต้านทุจริต เข้ามาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย พร้อมทั้งทำวิจัย ประเมิน และรายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษา คุณครูทุกคนได้รับการอบรมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีแผนการเรียนการสอน Active Learning ครบทุกคน มีสื่อ นวัตกรรม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ของครูทั้งหมด และมีการเผยแพร่ นวัตกรรมแก่คณะครูในโรงเรียน จุดเน้นที่ เจ็ด การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น ที โอ เน็ต และ พิซซ่า โรงเรียนมีการประชุมวางแผน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมอบหมายให้มีครูผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรม ส่งเสริมและสนับสนุน ให้ครูทุกคน ทุกชั้นเรียน จะทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยจัดกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง มีนวัตกรรม ชิ้นงาน ผลงานที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม หลังเสร็จกิจกรรม ครูมีการบันทึกหลังการสอนเป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งวัด และประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยเครื่องมือและวิธีที่หลากหลาย ดำเนินการจัดสอนซ่อมเสริม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ให้มีความพร้อมในการสอบ เอ็น ที และ โอ เน็ต โดยผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยคะแนนผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ทั้งสองด้าน สูงขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา และเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยคะแนนผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต บางรายวิชา สูงขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา พร้อมทั้งสรุปรายงานผลการดำเนินงาน และผลการพัฒนาผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน จุดเน้นที่ แปด การน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบในการดำเนินกิจกรรม และนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ผู้เรียนมีผลงานที่สอดคล้องกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติโดยโรงเรียนมีกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนปลูกผัก และใช้ปุ๋ยชีวภาพ แทนปุ๋ยเคมี ให้ผู้เรียนมีสุขภาพที่ดี และมีความปลอดภัย รู้จักการเลือกบริโภคอาหารที่ปลอดสารพิษ และสามารถนำวัตถุดิบที่มีอยู่ ไปประกอบอาหาร หรือแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า พร้อมทั้งจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวเมื่อเสร็จกิจกรรม ผู้เรียนสามารถถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสรุปองค์ความรู้ที่ได้เรียนมา และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง จุดเน้นที่ เก้า การดำเนินการโครงการ Zero Waste School และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองศาลาโนนสว่าง มีการดำเนินงานโดยการจัดประชุมโครงการพัฒนาอาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะในสถานศึกษา โดยนำแนวคิดหลัก สาม อาร์ เอส มาบริหารจัดการขยะในโรงเรียน เช่น ลดการใช้ Reduce ให้นักเรียนทำใบงานในจอทีวีที่ครูเตรียมไว้ ให้นำกลับมาใช้ซ้ำ Reuse ให้นักเรียนนำขวดน้ำส่วนตัวมากรอกน้ำดื่ม นำกลับมาใช้ใหม่ Recycle นำหลังอาคารเรียนเก่ามาใช้ตกแต่งห้องเรียน จัดกิจกรรมเดินรณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะ เก็บใบไม้แห้งในโรงเรียนมาทำปุ๋ยหมัก เศษอาหารกลางวันนำไปเป็นอาหารปลา และโรงเรียนจัดการเรียนการสอนที่เน้นการถอดบทเรียน การบริหารจัดการขยะอย่างเหมาะสม โดยผู้เรียนมีความตระหนักและเข้าใจในการจัดการขยะอย่างครบวงจรแบบยั่งยืน